กุดเสตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตัง กาติยังมะมะยะติกากุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะโโม,มะโโทลาตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะตะวะตัง มะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสโตมมะกุดเสโตโตลาลามมะโตลาโมโทลาโมมมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมมะเหกุติ ยะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะ โทาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสตโตมะมะกุดเสตโตโตลาลามะมะ โทลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะม,มะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะ,ต,ะ,ต,ะ,ะตัง,มะมะตงวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุดเสตโตมมะกุดเสตโตลาลามมะโตลาโมโธลาโมมมะโธลาโมมมะโธลาโมตังเหกุติมมะเหกุติยัตถะตังมมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุตเสโตมะมะกุตเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโตลาโมมะมะโตลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะ ตะวตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะะมโลาโมมะมะโทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังถายะตะวะตังมะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุตเสโตมะมะกุตเสโตโตลาลามะมะโตลาโม โทลา,าโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกา กุดเสโตมมะมะกุดเสโตโตลาลามมะโตลาโมโทลาโมมมะโทลาโมมมะโทลาโมตังเหกุติมมะเหกุติยัตถตังมมะตังทายะตะวตังมะมะตังวติตังเสกามมะ กาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสตโตมะมะกุดเสตโตโตลาลามะมะโตลาโมโธลาโมมะมะโธลาโมมะมะโธลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตถะตังมะมะตังทายะ ะวะตัง er มะมะตังวติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุดเสโตมะมะกุดเสโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะโทลาโมมะมะโทลาโมตัง เหกุติมะมะเหกุติยัตถตังมะมะตังทายยะตัวะตังมะมะตังวะติตังเศกามมะมะกาเศตังกาติยังมะมะยะติกากุตเศโตโตลาลามะมะโตลาโมโทลาโมมะมะ โทลาโม,โมมะมะโทลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตตะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตังวะติตังเสกามะมะกาเสตังกาติยังมะมะยะติกากุตเสโตมะมะ กุดเสตโตลาลามะมะตโตลาโมโทโลาโมมะมะโทลาโมมะม,มะโทโลาโมตังเหกุติมะมะเหกุติยัตตะตังมะมะตังทายะตะวะตังมะมะตัง